สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะมาพูดถึงเรื่องของรูขุมขนนั่นเองค่ะ มีหลายคำถามนะคะ ส่งเข้ามาว่ารูขุมขนกว้างจากการใช้แผ่นลอกสิวเสี้ยน คำตอบนี้จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมกันค่ะ สิวเสี้ยนนะคะมักจะเกิดขึ้นบริเวณผิวที่มีความมันค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงพบบ่อยกับบริเวณจมูกและคางนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ผิวของเราเนี่ยจะมีต่อมไขมันอยู่ใต้ผิวนะคะ และเขาจะทำหน้าที่ในการผลิตซีบัมหรือไขมัน ให้ออกมาตามรูขุมขนของเรานั่นเอง เพื่อมาเคลือบผิวของเราไว้ให้เกิดความชุ่มชื้นอยู่เสมอค่ะ แต่ถ้าถูกกระตุ้นให้ผลิตไขมันที่มากเกินไปนะคะ อาจส่งผลให้เกิดการอุดตันตามท่อรูขุมขนของเราได้ จึงส่งผลให้เรามีสิวเสี้ยนขึ้นมานะคะ และในสิวเสี้ยนเนี่ยประกอบไปด้วยขนอ่อนหลายๆเส้นนะคะ ประมาณ หกถึงห้าสิบ เส้นเลยค่ะ สาเหตุที่ทำให้สิวเสี้ยนของเราเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ไม่สมดุล หรือแม้กระทั่งการรบกวนผิวหน้าที่มากเกินไปค่ะ และวิธีกำจัดสิวเสี้ยนก็มีหลากหลายวิธีด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ใครหลายๆคนต้องรู้จักก็คือการใช้แผ่นลอกสิวเสี้ยนนั่นเองค่ะ เราจะมาค้นพบความจริงกันนะคะว่าการใช้แผ่นลอกสิวเสี้ยนทำให้รูขุมขนกว้างขึ้นจริงหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ แผ่นลอกสิวเสี้ยนไม่สามารถทำให้รูขุมขนของเรากว้างขึ้นได้ค่ะ ที่เราเข้าใจแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าการที่เราเคยชินจากการที่มองเห็นรูขุมขนมีการอุดตันหรือเกิดสิวเสี้ยนขึ้นมานั่นเองค่ะ และเมื่อเราใช้แผ่นดึงลอกเอาสิวเสี้ยนออกไปนะคะทำให้รูขุมขนของเราดูว่างเปล่า ไม่มีอะไรอุดตันผิวนะคะ ตรงนี้นี่เองจึงทำให้เราเห็นรูขุมขนของเราได้อย่างชัดเจนมากขึ้น จึงอาจทำให้เราเข้าใจไปว่ารูขุมขนของเรากว้างขึ้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างกับขวดนี้นะคะ ที่มีจุกอยู่บนปากขวดนะคะ ถ้าเราทำการดึงเอาจุกออกไปนะคะ เราก็จะเห็นปากคอขวดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เราอาจจะหลงคิดไปว่าขวดเนี้ยปากขวดอาจจะใหญ่จริงหรือเปล่า จริงๆแล้วมันขนาดเท่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นแผ่นลอกสิวเสี้ยนไม่สามารถทำให้รูขุมขนของเรากว้างขึ้นได้นะคะ และการที่เราใช้แผ่นลอกที่บ่อยมากเกินไปอาจไปรบกวนผิวและทำให้เกิดการระคายเคืองได้ และไม่เหมาะสมกับคนที่มีผิวแห้งนะคะ ในการใช้แผ่นลอกค่ะ วิธีการกำจัดสิวเสี้ยนที่ง่ายที่สุด ปลอดภัยและไม่เสี่ยงต่อการระคายเคืองนะคะสำหรับคนที่มีสภาพผิวแห้งนะคะ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของ เอ เอช เอ ค่ะ ส่วนคนที่มีผิวมันและมีแนวโน้มที่เป็นสิวง่ายนะคะแนะนำใช้เป็น บี เอช เอ ค่ะ ควรเลือกผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับสภาพผิวในการกำจัดความมันส่วนเกินนะคะ จะลดโอกาสในการเกิดสิวเสี้ยนของเราได้อีกด้วย เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ได้ทราบคำตอบกันแล้วนะคะว่า แผ่นลอกสิวเสี้ยนไม่สามารถทำให้รูขุมขนของเรากว้างขึ้นได้นั่นเองค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากค้นหาคำตอบเกี่ยวกับผิวเรื่องอะไรสามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนคนที่มีปัญหาผิวอยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวสามารถทักมาได้ที่ ไลน์ at Sister Nan ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ